เรามาฟังความคิดเห็นของดร.อนุรักษ์ เรืองรอบ ว่าทำไมถึงเกิดเวทีสัมมนาเชิงปฏิบัติการแบบประชารัฐว่าด้วยการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน
สวัสดีครับผมดร.อนุรักษ์นะครับจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.นะครับ ก็วันนี้เราได้พาทีมงานพี่น้อง 48 ตำบลจากภาคตะวันออกภาคกลางและก็ปริมณฑล มาร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการว่าด้วยการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งเป็นการจัดร่วมกันระหว่างพอช.ร่วมกับอพท.ซึ่งเป็นองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน นะครับ งานนี้เป็นงานที่พอช.เราบอกว่าเรามีพื้นที่เรามีสภาองค์กรชุมชนจำนวนมากที่สนใจในการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจฐานรากแต่ยังไม่แน่ใจว่าเราจะเดินหน้าจะขยับยังไงโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน เราก็เลยไปจับมือกับทางอพท.ซึ่งมีการทำชุดความรู้มีการออกแบบวิจัยไว้เยอะแยะเลยครับว่าจะต้องไปทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้พื้นที่ตำบลของพวกเราเนี่ย มีความน่าสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวจะดึงดูดเข้าไปยังไงจะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากข้างนอกเข้าไปยังไงจะจัดการยังไง จะมีกฎกติกามีมาตรฐานในการบริหารจัดการตรงนี้ยังไงนะครับ ก็เลยเกิดการสัมมนาตรงนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นการสัมมนา3วันครับ โดยที่วันแรกที่เรามาสัมมนากันก็คือว่า ทีมงานที่มาชุมชนที่มาให้ค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองให้เจอนะครับตรงนี้สำคัญไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปปี้ ไปเลียนแบบคนอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้วเราก็เอกลักษณ์ของตัวเองหายหมดนะครับจริงๆเราอยู่กับอัตลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนแต่บางทีเราอาจจะมองไม่เคยนึกสังเกตนึกเห็นว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อาจจะขายได้นะครับ พอเราค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองให้เจอปั๊บ เราก็วันที่2เรามายกระดับต่อแล้วถ้าเกิดเราจะต่อยอดเพื่อให้ไอ้คุณค่าที่มันมีอยู่มันมีมูลค่าขึ้นมาเนี่ยเราจะจัดการยังไงได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มกระบวนการทำแผนกระบวนการที่ชวนพี่น้องคุยกันนะครับที่ประชุมนี้มีข้อแนะนำว่าพี่น้องที่กลับไปในตำบลของตัวเองแล้วเนี่ยน่าจะตั้งเป็นคณะทำงานน่าจะรวมกลุ่มอาจจะเป็นชมรม ว่าด้วยการท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วก็ไปร่วมกันในการออกแบบคุยกันแล้วก็สัก 2-3 เดือนนะลองทำแผนขึ้นมาให้ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงของการสัมมนานี้ก็จะจบลงด้วยว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะมีกลไกการทำงานร่วมกันยังไงเช่นพี่น้องมีชมรมแล้วจะไปต่อยอดกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังไงไปต่อยอดกับพอช.ไปต่อยอดกับภาคธุรกิจที่พร้อมที่จะลงมาร่วมงานตรงนี้กันยังไงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การอบรม3วันนี้ซึ่งเหมือนกับจะให้กรอบคิดให้แนวคิดแล้วก็ให้เราได้เห็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งในการไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของตำบลของพวกพี่น้องเองนะครับก็หวังว่าพี่น้องคงจะมีโอกาสได้ขยับตำบลของพวกเราได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ
คิดว่า งานตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นจุดมุ่งหมายเรื่องของการพัฒนาชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยใช้การท่องเที่ยว นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยนโยบายของทางภาครัฐเองก็ตามเนี่ยที่ต้องการที่อยากจะขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยนะครับ และการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยก็น่าจะเป็น โจทย์ น่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เรื่อง ที่เป็นนโยบายของภาครัฐเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 3 วันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการที่เราได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับตัวแทน ของตำบลต่างๆนะครับ จากภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ ที่ว่ามากันทั้งสิ้นตอนนี้ประมาณ 48 ตำบลเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกัน แล้วก็ให้ความรู้ขณะเดียวกันก็แบ่งปันประสบการณ์ เรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับ เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาศักยภาพนะครับของผู้นำแล้วก็ขณะเดียวกันคนที่อยากจะไปขับเคลื่อน นะฮะอาจจะไปเห็นโอกาสนะครับในพื้นที่ของตัวเอง ที่จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชนในพื้นที่ครับ